ก็ข้าวปั้นทำอะไรครับปั้นนั่งเรียบร้อยเลย
ข้าวปั้นกินขนมครับ
อืม
ข้าวปั้นกินขนมครับ ปั้นกำลังอร่อยเลย อร่อยไหมลูก หืม อร่อยไหม
กินผักเพียบ
อืมไม่ได้จะกินขนม
นั่งพับเพียบ
นั่งเรียบร้อยใช่ล่ะ
บ่นั่งคือแม่ แม่
ที่นั่งเรียบร้อยใช่
เออนั่งพับเพียบเขานั่งพับเพียบ เขาก็นั่งตากอากาศขึ้นแม่
เล่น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 
โอ้ข้าวปั้นเก่งจังเลยครับปั้นไปที่ไหนโอ
อร่อยไห้มลูกข้าวก็กินแล้วขนมยังจะกินอีกเหรอ ฮะ ข้าวก็กินแล้วขนมก็ยังจะกินอีก อ่ะหมดละ
อันนี้ล่ะ
หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย